อ่านั่งนั่งนั่งอ่าสวัสดีครับ อ่า เอฟ ซี พระทองแหล่ทั่วโลก มาท่านผู้ชม มื้อนี้มาตามต่อปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่ให้โชคให้ลาภมากับ มื้อนี้มากับไผเดี๋ยวสิบอกนี่ เออเขาเอิ้นหยังอ่ะ คู่ใจพ่อทองแหล่ครับท่านผู้ชม คู่ใจพ่อทองแหล่คนเดิม พามาปู่พญาเต่า อึ๊บ นี่ครับ ห้ากกหกหนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพมหานครสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นท่านผู้ชมทุกท่านให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ งวดที่ผ่านมาเข้านะครับเด้อสองพฤษภาคม หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดอยู่ในหันครับอ่ะ งวดหน้าอยู่นี่แหละครับ เฮงๆเรื่อยๆสวยๆงามๆ <coughs> กับ เอ่อคู่ใจพ่อทองแหล่คนเดิมไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปขอโชคขอลาภกับปู่พญาเต่าอันนี้ฟ้าห้องคือบัมบัมลมฝนคือจังมันสิมานะครับเนาะพอทองแหล่มากับเบาแบ่งปุ่นเบาแบ่งอยู่ปุ่นไปท่านผู้ชม พอทองแหล่บอกว่าไป ลูกยางไปโน่นนี่นั่นเพิ่นเออไปหาแนวที่บ่ไหวนะครับเนาะพุ่น เบิ่งเอา เอื้อนมากับมาโลดเด้ไปเอื้อน เบาแบ่งไปท้ายเขียกับปูเฝ้าเรียนโลดโลดจะมาเสียอย่างมากหรือผู้ชมเบิ่งอ่ะเสียมาต้องเรียนเด่น
นี่ครับ
เบาแบ่งสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คือนี่ยังคือใส่เสียกักพอทองแหล่เป็นไงมักติ
บัวครับ ผมมันซักเสื้อผ้าซักแล้วมันเสื้อผ้าบ่ทันแห้งครับ
อืม แห่งพระท่านนะ
แม่นครับแห้งบ่ทัน
มาที่นี่ คือใส่ตัวนี้คือเท่แท้วะมาดโชว์โชว์หุ่นบ่นี่โอ้ยเอาโชว์หุ่นโชว์หน้าอกนี่เบาแบนครับทีมงานพอต้องแลคนเดิมไปลูกนางเดี๋ยวพอท้องแลก็สิตั้งกล้องเอ่อท่านผู้ชมเดี๋ยวกราบไหว้ปู่พญาเต่าเดี๋ยวคำนวณล่มฝนมาเออผู้เพิ่น เอิ้นใส่พอท้องแลอยู่บังหันบอกปู่ได้เด้อขอฝนให้ตกเนี่ยพอนะเออครับครับผมสิคอยบอกเพิ่นดอกอ่ะท่านผู้ชมไป ไปขอโชคลาภกับผม เบาแบ่งนะครับเนาะ มากับเหรียญกับหลานนี่แหละครับ โอ้ยตั้งกล้องนี่แหละมูเจ้าเนาะครับเนาะพุ่น ร่มฝนนะผู้ชม อย่าตกเจ้าว่าเพิ่นสิเบิ่งเด้อแต่ว่าผมสิบ่บอกหรอกว่าอย่าตก เวลาผมสิมาทำรายการผมสิบ่บอกครับ ตกแล้วครับ ผมผมเอาตรงสิแหละครับ เพราะว่าผู้ใดผู้ใดก็ต้องการฟ้าต้องการฝนอยู่แล้วช่วงนี้มันร้อนมันหยังซะเหลือเกินนะครับเนาะท่านผู้ชม มันร้อนซะเหลือเกิน สำหรับพ่อทองแหล่ ขอเชิญท่านมาตกหำผมเลยนะครับเนาะ เจ้าบ่ละหำเบาแวงเจ้า ไปวางไหนตกหำ
ตกคำ
เออเอาฝนตกหำนี่ไปวางไหนบอกท่านผู้ชมเนี่ยแปลให้เพิ่นนำ
ตกคำเหรอ
เนื้อ ฝนตกหำอ่ะ
ตก
ฝนตกหำนี่ก็แปลว่าอย่างเรามาทำงานหรือมาดำนามาถอนกล้าหรือเรามาทำรายการ เอ่อตอนเราทำรายการฝนตกนั่นแหละเขาเอิ้นฝนตกหำหลายนะครับเนาะไป เอาแบง นาง โน่นนี่นั่นบอกเพิ่นรถเฮ้าไปท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชม อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซีเพชรทองแหล่ทั่วโลก
สวัสดีครับ
มาปูพญาเต่าครับ มากระเบาแบ่งอ่ะที่ที่ที่ งวดบางหันเข่าเดี๋ยวนี้พื้นหางประทัดนี่บ่มีแล้ว เพิ่นเอาออกหรือว่าทีมงานลุมอามมาทำความสะอาดหรือว่าเก็บออกเบิด ถามว่าเจ้าคุณเป็นหยังอยู่ได้อมแก้มเจ้า นี่ขามครับ อ่ะ มาวันที่นี้มาขอโชคขอลาภผล เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแล้วปูพญาเต่า อย่าตื่นอย่าถ่วงทุกขามากกับลูกกับหลานมาขอโชคขอลาภผ้า เอฟ ซี ทั่วโลก ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะปู ผู้เพิ่น ลูกในบ้านหวานในสวนแถวบ้านเฮานี่แหละครับเพิ่นว่า
ไปเช็คกันนะครับ
เออพอทองแหล่ ท่านพอทองแหล่ บอกปูแน่ว่าขอฝนตกมาเนี่ยครับเออปู ตกนะครับล่ามือแรกนี่เอาคักๆรถดามถ่วมเลย อยู่ในกระเป๋าเสียพระท่านมันก็ดีเออนี่เรื่องได้ท่าน ตกเบิ่งนะเออ กาบะ ตกมาโลดพอทองแหล่สิบ่ห้ามว่าบ่ให้ตก ช่วงผมมาขอเอ่อ โชคลาภกับปูนะครับเนาะผมสิบ่ได้ห้ามให้บ่ให้ตกตกมาโลดครับ พอทองแหล่คนเดิมย่อม ให้ฝนตกคำนะครับเนาะ เอาขอเลขถูกเพิ่นก้อนรวดลูกให้เป้าเบี้ยงหลาน พอต้องเรียกกันนะขอลูกขอเลขถูกให้ท่านให้หมูเจ้านะครับเนาะหยิบให้ ลูกให้หลานครับปู ทูบยูทูบไป นี่ไหม
ครับ
เอ่อทีมงานนุบอามคนเดิมบอกครับมาทำความสะอาด
แม่นครับ
โอ้ทีมงานเบาแบบเออพากันมาทำความสะอาดมั้งครับผมก็เลยดึงเอ่อของเก่าออกหมด ผมลงมาหรอกครับ ผมต้องเรียบยานเจ้าห้ำดอก ได้แมนฮอน อุบัติอุเบียทันให้ชัด
อันนี้อันนี้ใช่ครับ
เก้า
เก้าอันนี้แปดครับ
เฮ้ยเอาไม่ต้นหรอกเรียกว่า พอต้องผิดล่ำเลียตัน เราต้องเรียล่ำผิด ตัวเลขเสี้ยมที่ได้เท่าใดเลขถูกได้เท่าใดท่านผู้ชม แต่เบิ่งย้อนหลังกันนะครับนะพอต้องเรียกอะ ก็สิลืมไปแล้วล่ะ คือลืมไปถึงว่ายังนี่ จักครับนะท่านผู้ชมเออทรงกีทรงหยังมากราบมาไหว้ปู่พญาเต่านครเนาะผมมาขอโชคขอลาภ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อปู่พญาเต่าปู่ศักดิ์สิทธิ์ดูแล สถานที่แห่งนี้นะครับเนาะผู้ขาผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ผ้าเอฟซี ทั่วโลกผู้คนทำมาหากินลำบากช่องพ่อทองแหล่คนเดิมก็เลยไปส่วนเพิ่น เออมาขอปูนะครับเนาะสิบบานซาหาบานลือ ขอโชคขอลาภเรียกไทยรางวัลที่หนึ่ง งวดประจำวันที่ เอ่อสิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปู่พญาเต่าขอขอบคุณปู่ย้อนหลังที่ให้โชคให้ลาภ กับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาบ่ว่าสิเป็นเลขเซียมซี่หรือเลขธูปนะครับเนาะ ขอขอบคุณล่วงหน้าอีกน้ำ งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนี่แหละผ้าเพิ่นเออมาขอปูนี่นะครับเนาะใจดีใจงามขอเรียกไทยแล้วที่หนึ่งงวดประจำวันที่เออสิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพิ่นก็บอกมาว่าพอต้องแลบอกปูให้เนี่ยเออฟ้าฝนก็ให้ตกมาให้แน่มันฮ้อนมันยังบ่มีน้ำที่กินก็บ่มีเพนนะเพิ่นเรื่องคนเพิ่นว่าครับก็ปูก็ได้กินนะครับเนาะอืมก็ไม่เพิ่น ตกมา ตามฤดูกาลให้เพิ่น ดื้อหมูอาปากยากเป็นสิได้ปงได้หยังตัวนี้ยากงัวควายกับบ่มีกินนะครับเนาะปู่พญาเต่าขอโชคลาภนี่นะครับเพิ่นฝากมาเอาไว้มาบอกปู่ขอฝนพร้อมขอโชคลาภปู่เฮงๆรวยๆสวยๆงามทุกท่านเรียกไทยแล้วทีหนึ่งมาขอเลขเซียมซี่เขย่าเลขเซียมซี่สามตัวแล้วก็สองตัวแล้วก็เลขธูป ผมหวังว่าปู่พญาเต่าสิโปรดประทานเลขไทยแล้วทีหนึ่งให้แก่พวกผู้ขาช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันไปทั่วหน้าทั่วตากันสาธุ มาบัดที่นี่คือ สิให้บ้าวแบง เอ่อขอปูพญาเต่า ขอสามตัวครับเดี๋ยวผมสิขอสองตัวนะครับเนาะ สิให้บ้าวแบงขอเรียกไทยแล้วที่หนึ่ง สามตัวเอ่อเรียกเซียมซี่ปูพญาเต่าสิหยิบให้ลูกให้หลานจังไหนเอาครับบ้าวแบง เออเขย่ามาสามตัวลูกแล้วก็ เออบอกเบิ้งว่าให้เนี่ย ให้บ้าวแบงได้ให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี เนี่ยบอกคน เออ เชิญครับ จัดรถ สองไม้ครับลดลดลงไปสองไม้เบิ้งบัดที่นี่พอต้องเรียกสิขานให้หมูเจ้าป้าเพิ่นหยิบให้ทีเดียวสองไม้นะครับเด้อ สองไม้พร้อมกัน สามศูนย์หรือศูนย์สามท่านผู้ชม เอาสองขออีกตัวหนึ่งครับ สามศูนย์หรือศูนย์สามครับอ่ะมาที่นี่ขออีกตัวหนึ่งคือเรียกไทยตัวที่หนึ่งนะครับเนาะ มามาที่นี่ จัดครับ ไม้ที่สาม ไม้ที่สามเรียกเสียมซี่ผู้พญาเตาหยิบให้ลูกให้หลานคือเบาแบ่ง หมายเลข หมายเลขหกครับ สามศูนย์หก หรือหกศูนย์สามหรือเกิดสามศูนย์หกหรือสามศูนย์เก้าเก้ากับหกติดกันบ่ สามศูนย์หกหรือสามศูนย์เก้าหรือเก้าก็แล้วแต่มูเจ้าสิกลับไปก็มาเอา คือ สามศูนย์หกท่านผู้ชมมาที่นี่สองตัวพอต้องเรียกสิขอ สองตัวพ่อต้องเรียกจะขอให้ท่าน เอาเด้อเก่งๆด้วยๆสวยๆงามๆกับเผิดเด้อ ขอเชิญปู่พญาเต่ามาหยิบเลขท้ายสองตัวเลขเลขท้ายสองตัวล่าง งวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบอกให้โชคให้ลาภช่องพอต้องเรียกคนเดิมให้ได้ทั่วหน้าทั่วตากันเอาแบบชนิดบ่ต้องกลับเลยปูหมายแรกของสองตัวล่างเอ้า สองไม้พร้อมกันบ้านบัดที่นี่เพิ่นหยิบให้สองไม้เลยเบาแบ่งเขย่าครั้งแรกก็ได้สองไม้เอ้าพอต้องเรียเจ้า อุบัติอุเบียสิคือฮะนี่หมายเลข ท่านผู้ชมหกเกต หกเกตหรือเกตหก เก้าเกตหรือเกตเก้าสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น หกเกตออกมาสองตัวพร้อมกันเบ้าแบ่งกับสามตัว อันแรกได้สามศูนย์ อ้าวสามตัว เออเลขเซียมซีพญาเต่ามอบให้ช่องพอทองแหล่คนเดิม เอฟ ซี ทุกท่านได้ทั่วหน้าทั่วตากันนะครับเนาะเออสามตัวเลขปู่พญาเต่าสามศูนย์หกหรือสามศูนย์เก้าแล้วก็สองตัว หกเจ็ดหรือเจ็ดหกสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ท่านผู้ชมทุกท่านครับนะมาที่นี่ เฮ้า เพิ่นให้แล้วเนาะ เพิ่นให้แล้วก็เอาเก็บแต่ก่อนมาที่นี่ถ้าเบิ่งเลขทูบละถ้าเบิ่งเลขทูบแล้วเบาแบ่ง เอาแบ่งนี่เอาเอาใช้น้ำเท้านี่ โอ้ เฮ้ย ที่เท้า พ่อมาหาบ้านนี่เจ้า มันธรรมดาเด้อผู้ชมหลานเหลนพอต้องเลียดิ อ๋ออ่ะโอเค ก็หลุดรอได้เนาะน่าหวาย เดี๋ยวก็ได้ลูกมันใหม่ไปได้ตัวเหรอเลขทูบห้องไหม มันก็น่ะ
สองตัวครับ
เฮ้ย
สองตัว
สองตัวตัวยังลูกขานมันก็น่ะเว้าไปเลยเจ้าของเห็นตัวไหน
สองหนึ่งครับ
สองหนึ่งบ่นะผู้ชมบ่าวแบ่งว่าใหม่สองตัวแล้วสองหนึ่งนี่บ่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงเฮา มา ใครเพิ่นตกรถตกลงมาก็ตกลงมาเพิ่นเนี่ยมันแห้งแห้งแห้งแรงนะผู้ชมผู้ใดก็อยากเอิ้นหาตาฝน พอทองแลเปิดเพลงเอ่อขอฝนอยู่สามสี่รอบ เออเทื่อหนึ่งคือเปิดอยู่สามเที่ยวเรื่องเรียกเลี่ยงกันตกลงมาให้ประมาณอยู่ร้อยกว่าเมตร ขอขอสามเทื่อถือพอทองแลอยู่ประมาณปอแปะปอแปะเพิ่นก็หายไป ขอเที่ยวนี้ก็สิมาขอจึงเปิดเพลงบุญบังไฟขอเพิ่นซื้อๆดอก พอทองแลมาฟังเพลงก็เลยอธิษฐานไปแล้วครับเนาะไปเอาที่นี่บ้าวแบกเฮาไปเบิ่ง ไปขอหลอกแคลไปท่วงไปยังผ้าเพิ่นไปเบิ่งกันนะไปเฮา เบิ่งเรียกทูบเรียกหยังแล้วก็โว้อันดับแรกนี่ผู้เฮียเตานี่มีชื่อเสียงทั้งพอทองแลมีปัญหากับเลขทูบตอนผู้ชมให้เพียงเพียงเนาะครับเนาะ บัดที่นี่ผมบ่ให้ผู้เจ้าให้ดอกข่อยสิพาผู้เจ้าเบิ่งก่อนเลยหวายอย่าหัวตัวเนาะครับเนาะ เขาเขาให้เขาบอกแล้วก็สิจำตัวอืมผมเรียเจ้าแม่นอยู่ครับอืมไปผู้ชม จัดก่อนเลยเลขทูบอืมมันจังบ่ลืมสิเว้าอย่างดีโน่นนี่นั่นพ่อวนอ้อมเจ้าไปใส่บ่ละเพิ่นว่าอ่ะ ไปเบิ่งก่อนโลด แนงแนงแนงก็พอทองเหลือสิพาเบิ่งก่อน เบิ่งกันนะ ครับเด้อ อันนี้คือ เบ้าแบงเพิ่นทวง สองหนึ่งบ่ท่าน
แม่นครับ
ครับเด้อ เบิ่งคักๆเด้อครับเด้อเบ้าแบงเจ้าทวงให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งอันนี้นะครับทองเลขถูกเลยเอ้ามันสิเป็น แม่นบ่ล่ะ นี่นะครับเด้อ นี่นะครับเลขธูปปู่พญาเต่าเอ่องวดประจำวันที่ สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวบนมันยังขานกันนะเบาแบง
สองหนึ่ง ศูนย์
สองหนึ่งศูนย์ครับ แล้วว่าต้องเรียเห็นเลข
เก้า
เห็นเลข ก็เป็นสันมันบ่เป็นสองเด้มันกลายเป็นเลขอย่างบุที่ว่าหากันแม่นะท่านผู้ชมเด้อ
เออแม่น
ท่านผู้ชมเบิ่งดีๆนะครับเบาแบงเจ้าเบิ่งดีๆนะท่านเด้อเพราะว่าอันมันบ่เป็นเลขสองเด้มันมันสิกลายเป็นหาบ่ได้ท่าน เออเบิ่งดีๆท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเด้อมันสิเป็นห้าหนึ่งศูนย์บ่แม่นบ่บ่แบงอ่ะห้าหนึ่งศูนย์ได้บ่ครับห้าหนึ่งศูนย์หรือสองสองหนึ่งศูนย์บ่ อืมครับ
ถ้า ถ้ากลับหัวห้าน่ะ
อืม
มันสิ มันสิเป็น
เก้าบ่ ตรงไหนเจ้าเบิ่งดีๆ แต่ว่าต้องเรียนนี่ตีฟันธงไปเลยห้าหนึ่งศูนย์ หรือสองหนึ่งศูนย์นี่คือว่าต้องเรียฟันธงให้หมู่เจ้านะครับเนาะ สายตาพต้องเรียเห็นสั่น บ่แบ่งเจ้าตัดสินเจ้าฟันธงมาเลย ไม่ต้องคิดหนักฟันธงให้เพิ่นได้ยินรถนี่ เขาเบิ่งไกลๆก็เพิ่นตัวเอาแม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ
ตัวไหน
ห้าหนึ่งศูนย์
เอา ห้าหนึ่งศูนย์เบาอย่างกับฟันธงคันบ่ห้าหนึ่งศูนย์กะ กะที่เรียกก็เป็นสองแม่นบ่
แม่นครับ
คันบ่ห้าหนึ่งศูนย์กับสองหนึ่งศูนย์นะครับเด้อนี่คือเลขถูกปูพญาเต่าพระมูเจ้าเบิ่งแล้วบัดที่นี่มูเจ้าก็ไปบวกลบคูณหารเอานะครับเนาะไปบัดที่นี่ เรื่องของเราแค่แลจักน้อยจักบางจะเข้า อืมถ้าให้ฝนตกคำเพราะต้องแลก็ยังรอให้รอให้มันทำอยู่ก็ยังไม่ทำนี่
ถูกคำ
อืมครับเนาะภาษาอีสานภาษาคุณสาร ฝนตกคำก็แปลว่าเวลาเราไปทำงานอะไรก็ช่าง ช่วงฝนก็ตกมาเขาเรียกก็เรียกฝนตกหำค่อย กันเว้า หำเนี่ยบ่บ่มันหำเนี่ย กันเว้าเว้าก็เบาแบงนะครับเนาะอ่ะอยู่จานครับแม่นหยังนั่นเบิ่งเอาเด้อครับเบิ่งเอาเด้อครับผมต้องเลยเห็นเลข เดี๋ยวผมสิทวงให้เด้อครับเด้อเลขผมเลขเห็นผมผมเห็นเลขเกตซีอยู่จานครับท่านผู้ชม ผมเห็นเลขเกตซีอยู่จาน กับเลข กับเลขแปดหนึ่ง กับเลขห้าแปดหนึ่งครับผมเห็นเนาะครับเนาะ อยู่จานผมเห็นผมเห็นเกตซีกับห้าแปดหนึ่งอยู่จานขวามือท่านผู้ชม แต่บัดที่นี่จานซ้ายมือเป็นหยังนอ นะครับจานขวามือผมทวงให้เด้อเอาผมสิทวงจานซ้ายมือบัดที่นี่ จานซ้ายมือตี ก็พอต้องเรียกก็เห็น เอาฟันธงไปเลย หนึ่งเก้า นี่ฟันไปตรงๆเลยหนึ่งเก้าบัดที่นี่นี่จานซ้ายมือนี่กับ กับสามศูนย์พอต้องแลเห็นแล้วสามศูนย์นะครับนะตัวที่ดำๆนี่ครับคือพอพอต้องพอต้องทวงให้แล่พอต้องแล่ทวงให้เอามาเบิ่งตัว ร่างเพิ่นปู่พญาเต่าก่อนนะท่านผู้ชม นะครับนะผู้ใดเห็นจังใดก็คือยังสั่นเห็นจังสั่นคือจังใดนะครับเนาะดูหลายเบิ่งเขาครับ ผู้ใดเห็นก็บอกได้นะครับนะเห็นอยู่หม้องใดเนาะ ก็ว่ากันไป เบิ่งครับ เบิ่งผู้เจ้าเห็นจังใดก็ว่า บอกสบอต้องแลเลยว่าเห็นอยู่ล่างปูนี่มีบ่นะนะครับเนาะผมสิส่องให้เบิ่งตัว เราซ่าก็เดี๋ยวพอต้องแลครับครับพยายามอยู่ดอก บอกว่าสอนเราต่อพี่น้องกันดอก เนาะ ยังนั่นอยู่ตักอยู่หม่องเอออยู่หม่องนิ้วก้อยเพิ่นบ่ เดี๋ยวครับเด้อ พอต้องเห็นพอต้องเห็นเลย พอเป็นยังเบาๆแบบจะว่าเป็นยังนี่นี่ นี่นี่นี่ตัวนี้ไหม ยังนี่คือเก้าสามใช่ป่ะ คือเนาะ อืมท่านผู้ชม มันคันบ่เก้าสามกับแปดสามเด้อพอต้องแลจังเออเจ้าเห็นเห็นหยังเบาแบงบอกมาเด้อเดี๋ยวพอต้องแลสิวนไปรอบนึง เออกลับมาก็สิ เรียกถูกกับเบิ่งแล้วกลับมาก็ลาเอ้ยลาตัวหมู่เจ้า อ้อมเจ้าก่อน เบิ่งครับ นี่ยังบ่อยู่นี่ เกิดขึ้นได้เบิดเด้อครับเด้อเบิ่งอยู่ข้อเบิดเด้อครับเด้อเบิ่งอยู่ข้อกันนะ อืม มีตัวอย่างอยู่ข้อเดี๋ยวพอต้องแลสิบอกอยู่ข้อเพิ่นน่ะพอต้องแลเห็นเลขหนึ่งแปดนะครับเนาะ คันบ่หนึ่งแปดก็หนึ่งสามแม่นบ่มึงจังไดเนาะเบาแบงนี่เห็นบ่เนี่ย
สี่ สี่สามเลย
เบาแบงเห็นสี่สามพอนะครับอยู่ข้อเพิ่นเอาอ่าผู้ใดเห็นจังไดก็คือจังซั่นเนาะครับเนาะไปวันที่นี้ไปเบิ่งบ่ไม้ก่อนข่อย อืม นะครับเนาะเห็นอะไร จังว่ากันตัว เลขศูนย์สี่แต่ ท่านผู้ชม สองมือนี้ก่อน หนึ่งเต้านี่แหละนี่ ตรงนี้ก็กระดองเต้ามันเคยให้เขา มันคือจังหกศูนย์หาเนี่ยที่ผมเห็นนะครับเนาะนี่ ครับสามตัวนะครับได้หกศูนย์หาไปวนไปอีกเทื่อหนึ่ง หางประทัดกับบ่มีแล้ว แล้วก็เนาะเขาออกบ่แล้วยกเว้นแต่สิไม่จุดใหม่บัดทีนี้ คันแม่นเกี่ยวกับเก่านี่ ผู้ใดจะเห็นจะจะติดตามหางประทัดเก่านี่ ท่านผู้ชมก็เบิ่งย้อนหลังเอาที่ว่ามันมีหางประทัดเก่าเด้อครับเด้ออยู่ในหางประทัดเก่านี่ยังมีอยู่เด้อครับเด้ออยู่ในโทรศัพท์อยู่ในของท่าน เบิ่งย้อนหลังครับเบิ่งหางประทัดเด้อครับเด้ออยู่ในหันพอท้องเรือคิดว่ามีอีกงวดสิมานี่ นะครับเนาะอันนี้พอต้องได้เห็นอยู่ใบไม้ เห็นเห็นอยู่ใบไม้นี่เดี๋ยวก่อน ใบไม้นะครับเห็นอยู่ใบไม้ อืมป้าคืองามแต่เบื้องใจหนึ่งคือยังเกตสามนะครับเนาะหรือแปดสามนะครับเอาเบื้องคัก แปดเกตแบ่งสลับไปไปที่นี่ ว่าตัวอืม เพิ่นให้เลี้ยวเด้อืมนะครับเนาะ อยู่ท้องเตานี่ก็น่าบริวารเพิ่นดอกนี่ นะครับเนาะ อ่ะพอ พอเปลพอแปลเลยโอ้ใบไม้ล้น อ่ะท่านผู้ชม นี่ครับอ่ะมาที่นี่ก็สิล่าได้บัดหมู่เจ้านะครับเนาะล่าหมู่เจ้าไป ก็เบาแบ่งไปพอดีเอาท่านผู้ชม ผมสิล่าอยู่ในภาพนี้นะ เอา ท่านผู้ชมมาที่นี่เอาปูปูพญาเต่าพอทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาปู กลับบ้านกลับซองให้ผู้ขากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยท่านผู้ชมครับเอาปูพญาเต่าเพิ่นให้แล้วครับด้า เออเลขเซียมซี่ เออสามศูนย์หกหรือสามศูนย์เก้าแล้วก็สองตัวหกเจ็ดหรือเจ็ดหกหรือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเนาะว่าสิคือของผู้เจ้าเรียกผู้เจ้าบ่วันนี้ผมกับเบาแบ่งหลานว่าทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาท่านผู้ชมให้หมู่เจ้าเฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกับเลขปู่พญาเต่างวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแห้ง ความเก็บยี่ได้ความไข่ใหญ่มีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแปดมือมาได้แก้วมานี่ เดินทางไปใส่แม่ใส่กับครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับอยู่ดีมีแห้งโรคภัยไข้เก็บ เออเว้านัวหัวมอนต่อกันยิ้มแย้มแก้มใสครอบครัวมีความสุข ผมก็จะขอลาไปซ้ำนี่ เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆทุกท่านสวัสดีครับไปอืม